สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับวันนี้มา ที่สุรินทร์นะครับ ก็เลยมาหาพ่อพลายสมคิดนะครับ งาก็เกือบสองเมตรนะครับ งายาวมากนะครับพ่อพลายสมคิดนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับผม นี่ครับอายุก็สามสิบสองปีนะครับพ่อพลายสมคิด งายาวมากครับผมงาสวย ก็ช้างที่อายุยังน้อยอยู่นะครับสามสิบกว่าปีแต่ว่างา เกือบสองเมตรแล้วนะครับผม งาสวยมากๆครับ ก็ถือว่าไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับก็พอดีนะครับ หุ่นก็สูงประมาณสามเมตรได้นะครับ ความสูงก็พอดีนะครับ สัดส่วนก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับช้างเชือกนี้ งาก็เกือบสองเมตรแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับ ครับผมสวัสดีครับผม แม่ถือว่าพร้อมนะครับขณะนี้กำลังพอดีนะครับสวย งาก็ สวยเหมือนกันนะครับออกสวยมากอีกประมาณสักหนึ่งปีสองปีก็ถึงดินแล้วนะครับงา ช้างเพศผู้ถ้ากินเยอะมากเกินไปก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยดีครับ เท่าไหร่นะครับก็กินพอดีพอดีพอประมาณนะครับให้เขาแบบ กินพออยู่ได้นะครับผมแต่สมคิดนี่ก็ถือว่าเป็น ช้างที่ถือว่าไม่ผอมนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับกำลังเอามามัดนะครับนี่ครับงาสวยมาก วันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายพ่อพลายให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับได้มีโอกาสมาสุรินทร์นะครับก็เลยถ่าย พ่อพลายครับวิถีความเป็นอยู่แบบธรรมชาตินะครับไม่ได้มีโรงช้างมีอะไรนะครับกลางคืนก็อยู่แบบนี้ครับ ก็ควานก็อายุอายุเยอะแล้วนะครับผมก็ เกือบเจ็ดสิบปีนะครับควานนะครับผมก็อยู่แบบนี้นะครับไม่มีโรงช้างไม่มีอะไรนะครับผมก็อยู่แบบธรรมชาติเหมือนโบราณ ไม่ได้มีโรงช้างเหมือนกับช้างเชือกอื่นเขานะครับส่วนทางนู้นก็จะเป็นโรงช้างของ อีกหลายๆเชือกนะครับนี่ครับก็อยู่แบบนี้ครับผม อยู่แบบธรรมชาติโดยที่ไม่ไม่ได้มีโรงช้างโรงอะไรอยู่ ก็อยู่แบบ นี่ครับ นี่ครับบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็อยู่ แบบธรรมชาติไปเลย พลายสมคิดอายุสามสิบสองปีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามน้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ